สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูพานท้ายไม้สัก งานเคลือบสีมะเกลือนะครับ ใส่ชุด cz457 นะครับลำบางนะครับ ด้ามสั้นต่อท้ายพับ เดี๋ยวลองให้พร้อมใส่นะครับ พร้อมแกะลายกันลื่นหน้าหลัง โอเคครับ สนใจสอบถามทางข้อความเพจหรือ ID LINE ได้เลยนะครับ รับทำทรงตามสั่งนะครับ
Niggas in my grill tryna phase me.